สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับ คุณพ่อคุณแม่ชอบถามหมอนะครับว่าวัคซีนรวมเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับแล้วก็มันมีความแตกต่างจากวัคซีนทั่วไปอย่างไร นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับยากนิดนึงนะครับแต่ผมจะพยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้คุณแม่คุณพ่อเข้าใจ นะครับเราจะได้เลือกใช้วัคซีนรวมได้อย่างถูกต้องเพราะวัคซีนรวมมีทั้งวัคซีนพื้นฐานนะครับแล้วก็วัคซีนเสริมซึ่งมีความแตกต่างกันในการเลือกใช้นะครับเราลองมาดูนะครับ ถ้าพูดถึงวัคซีนรวมเนี่ย นะครับเอ่อก็มีอยู่หลายตัวด้วยกันคือเอาวัคซีนหลายๆตัวมารวมกันแล้วก็ฉีดทีเดียวนะครับวัคซีนหัดคางทูม หัดเยอรมันเนี่ยนะครับหรือที่รู้จักกันในนามของ เอ็ม เอ็ม อาร์ เนี่ยก็เป็นวัคซีนรวมตัวหนึ่งในปัจจุบันมีการ ใส่อิสุกอิสัยเข้ามาด้วยกลายเป็น เอ็ม เอ็ม อาร์ วี นะครับอันนี้เป็นวัคซีนรวมที่เราไม่ค่อย เวลาเราพูดถึงวัคซีนรวมเราไม่ค่อยได้หมายถึง เอ็ม เอ็ม อาร์ หรอกครับแต่เราหมายถึงอันข้างล่างนี่ครับ เพราะฉะนั้น เราวันนี้เราจะมาพูดถึงวัคซีนคอตีบบาดทะยักไอกรน นะครับซึ่งมีตัวย่ออย่างนี้นะครับ คอตีบ D ดิพทีเรีย นะครับบาดทะยักเตตานัส ไอกรน pertussis ต้องจำตรงนี้ก่อนนะครับเป็น ดี ที พี มันเป็นแกนหลักเลยแล้วเดี๋ยวมันจะมีวัคซีนตัวอื่นค่อยเติมเติมเติมเข้ามานะครับ นี่แหละครับตัวที่เติมเข้ามาก็เป็นตับ B หมอขอย่อว่า เอช บี B เนี่ยคือ Hepatitis B Hib ก็ตรงตัว นะครับโปลิโอ P นี่คือโปลิโอ นะครับแต่ถ้าหมอพูดว่า ไอ พี วี แปลว่าเป็นโปลิโอชนิดฉีด ถ้าชนิดกินจะใช้คำว่า O O แปลว่า oral คือกินทางปาก นะครับเอาใหม่นะครับคอตีบบาดทะยักไอกรน ดี ที พี แล้วเราจะเติม Hib เข้าไป นะครับเติม Hib เข้าไปเติม Hep B เข้าไปแล้วก็เติม ไอ พี วี เข้าไป อันนี้มีสามใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวัคซีนเต็มที่จะเป็นวัคซีนหกโรค แต่บางทีก็เติมไม่ครบก็เป็นสี่โรคห้าโรคหรือแม้แต่สามโรคก็ตามนะครับ ทีนี้วัคซีนรวมสำหรับสองเดือนสี่เดือนหกเดือนนะครับเนื่องจากว่าสองเดือนสี่เดือนหกเดือนเนี่ยมันมีตับอักเสบ B อยู่เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องการฉีด ตับอักเสบ B ด้วยนะครับขณะเดียวกันก็มี Hib ซึ่งตอนนี้ประเทศเราก็ให้วัคซีน Hib ฟรีละนะครับสำหรับสองเดือนสี่เดือนหกเดือน นะครับ สำหรับโปลิโอมีสองแบบถ้า โอ พี วี ก็เป็นหยอด ไอ พี วี เป็นแบบฉีด ทีนี้ดูใหม่ครับวัคซีนพื้นฐานที่รัฐบาลให้มีหนึ่ง สอง สาม ดับเบิลยู ไม่เกี่ยวนะครับสี่ ห้าเป็นวัคซีนรวมห้าโรค W แปลว่าอะไร แปลว่าเป็นไอกรน แบบ W ย่อมาจาก whole whole cell มากันเป็นเต็มเซลล์เลยตอนผลิตเนี่ยไปเอาเชื้อแบบเชื้อเต็มๆมาเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้มีโอกาสมีไข้ได้เพราะฉะนั้น W เนี่ยทำให้เกิดมีไข้ได้ นะครับ วัคซีนพื้นฐานจึงเป็นวัคซีนที่ มีวัคซีนอยู่ค่อนข้างครบถ้วน ยกเว้นโปลิโอไปใช้หยอดแทน นะครับแต่ประเด็นปัญหาคือตรงนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ฉีดวัคซีนแบบพื้นฐานไปแล้วมีไข้สูงหรือมีร้องกวนก็มาเปลี่ยนเป็นวัคซีนเสริมได้นะครับวัคซีนเสริมเนี่ยก็เป็น A acellular นะครับก็คือแบบไม่มีเซลล์นั้นพวกนี้ก็จะค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์หน่อย นะโอกาสจะมีไข้ก็ลดลงนะครับงั้นข้อดีของวัคซีนเสริมซึ่งต้องเสียตังค์เพิ่มขึ้นอีกตั้งพันบาทเนี่ยนะครับก็จะทำให้มีไข้ลดลงร้องกวนลดลงจากไอกรนครับ นอกจากนั้นมีการเปลี่ยนจาก โอ พี วี ในการหยอดมาเป็นฉีด ซึ่งทำให้เพิ่มความปลอดภัยได้เพิ่มขึ้น นะครับ เฉพาะวัคซีนเสริมนะครับจะมีแบบหนึ่งเป็นแบบห้าวัคซีนนับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับเป็นวัคซีนรวมห้าโรคตัด เอช บี ออกไปตัดตับอักเสบ B ออกไปอันนี้เอาไว้ใช้ตอนสี่เดือนครับ เพราะตอนสองเดือนต้องมีตับ B หกเดือนต้องมีตับ B สี่เดือนไม่ต้องมีตับ B นะครับถ้าเราฉีดแถมเข้าไปก็ไม่มีข้อเสียแต่เปลืองสตังค์ถ้าเราเลือกวัคซีนเสริม แต่ถ้าเราเลือกวัคซีนพื้นฐานมันจะมีตับ B เกินไปให้ก็ไม่ต้องไปกังวลอะไร เพราะฉะนั้นสองเดือนสี่เดือนหกเดือนจะฉีดวัคซีนหกโรคก็ได้แต่หมอแนะนำให้ฉีดห้าโรคตอนสี่เดือนเพื่อประหยัด แต่ถ้ามันวัคซีนพื้นฐานก็ห้าโรคห้าโรคห้าโรคไป นะครับเพราะฉะนั้นก็นี่ก็เป็น ความเข้าใจในการดูแลเรื่องวัคซีนรวมสำหรับเด็กอายุสองเดือนสี่เดือนหกเดือน ต่อไป หนึ่งขวบครึ่งกับ สี่ถึงหก ปีเป็นเข็มกระตุ้น รัฐบาลก็จะตัดเอาตัดอะไรออกครับ ตัดฮิปออกซึ่งมีประโยชน์น้อยตัดตับ B ออกซึ่งไม่มีความจำเป็นเลย เพราะฉะนั้นก็เหลือวัคซีนรวมสามโรคแล้วก็หยอดโปลิโอต่อ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็นวัคซีนเสริมเราทำยังไงได้บ้างครับก็แน่นอน Whole cell หรือ ดับเบิลยู พี เปลี่ยนเป็น เอ พี เป็น Acellular Pertussis นะครับบางคนเชื่อว่าการฉีดฮิปที่ ขวบครึ่ง จะช่วยเราก็เติมฮิปเข้าไปนิดนึงก็ได้บางคนคิดว่าไม่ช่วยก็เลือกแบบนี้ไม่มีฮิป นะครับเพราะฉะนั้นที่ขวบครึ่งจะฉีดแบบวัคซีนห้าโรคหรือสี่โรคก็ได้ สี่โรคก็ถูกกว่าห้าโรคหน่อยนะครับหรือตอน สี่ถึงหก ปีเราก็จะมาเลือกแบบนี้ เพราะไม่จำเป็นต้องมีฮิปแล้วครับฮิปเนี่ยจำเป็นแค่ สองปีเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นวัคซีนแบบนี้ใช้สำหรับขวบครึ่งวัคซีนตัวนี้ใช้สำหรับขวบครึ่งและ สี่ถึงหก ปี ทีนี้ สี่ถึงหก ปีจะใช้วัคซีนอันนี้ก็ได้ ก็คือย่อ D ใหญ่ให้เป็น D เล็กย่อ P ใหญ่ให้เป็น P เล็กคือเราไม่จำเป็นต้องใช้ ปริมาณวัคซีนเยอะเราก็จะขยับลงมาเพื่อให้ราคามันถูกลงแต่เนื่องจาก ที แดป ไม่มี โปลิโออยู่ด้วยเราก็ต้องหยอดโปลิโอนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยหมอจะเป็นคนเลือกให้ครับแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีความเข้าใจก็จะได้วัคซีนในราคาที่ไม่แพงนักนะครับแล้วก็ปลอดภัยสำหรับลูก สุดท้ายครับพอเป็นวัคซีนรวมในผู้ใหญ่ หรือเด็กโตตั้งแต่อายุสิบปีขึ้นไปถ้าเป็นวัคซีนพื้นฐานเขาจะให้ดีเล็กทีใหญ่คือกระตุ้นเฉพาะคอตีบกับบาดทะยัก นะครับแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่า ภูมิคุ้มกันต่อไอกรนมันลดลงเพียงแต่ว่าการเติมไอกรนเข้ามาตรงนี้มันแพงรัฐบาลเลยไม่ให้ฟรีการเติม เอ พี เข้าไปเนี่ย นะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเป็น acellular pertussis เสียเงินเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ อาจจะเปลี่ยนแทนที่จะฉีด D เล็ก T ใหญ่แล้วก็จะอาจจะฉีดเป็น Tdap ซึ่งมีสองแบบ Tdap หรือถ้าเราไม่อยากฉีด D เล็ก T ใหญ่เข้าไปเพราะเราฉีดมาบ่อยแล้วเราอาจจะให้เป็น ไอกรนเดี่ยวๆก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นทางเลือกเหมือนกันเพราะฉะนั้นในผู้ใหญ่ถ้าไม่เคยฉีด Tdap มาก่อนเลยนะครับหมอแนะนำให้ฉีด Tdap ไปแล้วจากนั้นฉีด D เล็ก T ใหญ่ไป นะครับทุกห้าปีนะครับแต่ถ้าในชีวิตที่ผ่านมาเช่นเคยเป็นแผลเคยฉีด D เล็ก T ใหญ่มาก่อนแล้วไม่แนะนำให้ฉีด Tdap แนะนำให้ฉีด ไอกรนอย่างเดียวเพื่อลดการเกิด Arthus reaction หรืออาการบวมหลังฉีดซึ่งจะเกิดจาก ดี ที นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเราก็เลี่ยงไปฉีดตรงนี้ นะครับสรุปนิดนึงนะครับว่าสำหรับวัคซีนรวมเนี่ยมักจะหมายถึงวัคซีนคอตีบบาดทะยักไอกรน เราสามารถเติมวัคซีนเพิ่มเติมขึ้นไปได้อีก มีวัคซีนฮิปวัคซีนตับอักเสบ บี แล้วก็โปลิโอชนิดฉีด จะเลือกฉีดเป็นแบบ รวมสามโรคสี่โรคห้าโรคหกโรคก็ได้ห้ากับหกโรคก็มักจะใช้ในช่วงสองเดือนสี่เดือนหกเดือน พอช่วงขวบครึ่งถึง สี่ถึงหก ปีมักจะเป็นสามโรคสี่โรคนะครับหรืออาจจะใช้ห้าโรคได้ตอนขวบครึ่ง พอมาตอนโตนะครับก็จะเป็นวัคซีนสามโรค จะเป็น Tdap หรือจะเป็น วัคซีนไอกรนแต่เพียงอย่างเดียวก็ได้ นะครับหวังว่าหมอก็จะไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่สับสนจนเกินไปนะครับเกี่ยวกับวัคซีนรวมในวันนี้นะครับมันค่อนข้างจะวุ่นวายหน่อยเพราะมันมีวัคซีนหลายตัวเติมเข้าไป แล้วถ้าเราใช้ภาษาไทยทั้งหมดมันก็จะดูยุ่งมากก็เลยต้องมาจำคำย่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับค่อยๆเรียนรู้ไปอาจจะต้องดูหลายรอบหน่อยกว่าจะเข้าใจนะครับง่ายๆครับสองเดือนสี่เดือนหกเดือนหกเดือนห้าโรคหกโรค นะครับขวบครึ่ง สี่โรคก็ได้ห้าโรคก็ได้ สี่ถึงหกปี หมอยังต้องคิดเลยนะครับ ก็เป็นสี่โรค นะครับพอเป็น เด็กโตผู้ใหญ่เหลือสามโรคกลายเป็น Tdap งงใช่ไหมครับสวัสดีครับ